อันนี้เป็นการ พอดีเห็นขายอยู่ข้างโรงแรม เลยกินดู ว้าว อันนี้เหมือนเป็นอารมณ์ลูกชิ้นทอดข้างบ้านเรา แต่ว่าอันเนี้ยเขามีสามอย่างให้เลือก คือมีให้ทอด ย่างแล้วก็ต้ม นะ รถเข็นดินะฮะ มีน้ำจิ้มสามแบบ ซึ่งยังไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ซึ่งมันก็อยู่แบบข้างทางจริงๆนะแล้วก็มีอยู่เจ้าเดียว เอออย่างนี้เลยนะ
Yes, okay.
That one
You see, you want spicy.
โอเค นี่เป็นซอสเผ็ด หลังจากที่เรา ต้องเรียกว่าซื้อมาแล้วนะฮะ ก็คือของทอดเมื่อกี้นั่นเองนะฮะ ที่อยู่ข้างทางเป็นรถข้างทางจริงๆ ก็ จะมาลองชิมว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ อะไรที่สั่งมาน่าจะเป็นอารมณ์แบบกุนเชียงอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่ะลองดูก่อน อารมณ์แบบ ไส้กรอกแน่นๆมากกว่านะ มันไม่ใช่กุนเชียงอะ อันที่สองนี่อาจเป็นทีเด็ด มีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม อันนี้เป็น เอ่อ ไก่บาร์บีคิว โอเค ไอ้น้ำจิ้มสไปซี่ที่เราเลือกมาเนี่ย มันเหมือนน้ำจิ้มสเต๊ะแบบเวอร์ชันเผ็ดอะแต่มันไม่หวานมาก ไก่นี่ก็เฉยๆนะ ไม่เฉยอะ ลูกชิ้น อัมเบลเลอร์เลย หมดนี่นี่ เจ็ดสิบบาทเลยนะ ไม่ใช่ถูก อันละสองสาม ลิงกิตอะไรเงี้ย สรุปก็คือเฉยๆ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นไม่ต้องไม่ต้องอยากลองก็ได้ สำหรับลูกชิ้นข้างทาง เฉยๆครับ ไม่ได้ ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้อร่อย นะ เผ็ดด้วย เหงื่อไหลด้วย <laughs> โอเค ไปละ